รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานโครงการช่วยเหลือความเดือดร้อนของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองครับ ที่บ้านไร่ท่าม หมู่ที่ 5 ตำบลนาอาน อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลยครับ ดร.พวงเพชร ชุนละเอียด รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานโครงการช่วยเหลือความเดือดร้อนของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ด้านสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานและค่าใช้จ่ายในการให้บริการพร้อม นางปิยนาถ หพระวงศ์นะครับ ประธานกองทุนหมู่บ้านไร่ท่ามบอกว่าการจัดตั้ง ขออภัยครับ การจัดตั้งเป็นกองทุนหมู่บ้านตั้งแต่ปี 2544 จนฮอดปัจจุบัน มีสมาชิกกองทุน 250 คน คณะกรรมการกองทุนเก้าคนครับ โดยได้รับเงินจัดสรรจากรัฐบาล 2,500,000 บาท จากการบริหารจัดการที่ผ่านมากองทุนหมู่บ้านนี่นะครับ มีเงินทุนหมุนเวียน เพื่อให้สมาชิกกองทุนหมู่บ้านนี่นะครับ กู้ยืมมากถึง 3 ล้านกว่าบาทพู้นเด้นะครับ
ค่ะ ซึ่งได้มาจากเงินที่ได้รับการจัดสรรจากรัฐบาล เงินสมทบกองทุน เงินประกันความเสี่ยง และก็เงินออมของสมาชิกค่ะ สมาชิกกองทุนได้รับการอนุมัติกู้ยืมจำนวน 91 ราย ส่วนใหญ่นำเงินที่กู้ยืมไปประกอบอาชีพทางการเกษตร ไปค้าขาย กองทุนหมู่บ้านไร่ทามได้รับเงินงบประมาณสนับสนุนในโครงการประชารัฐทั้ง 4 โครงการ รวมเป็นเงิน 1.2 ล้านบาท โดยได้ดำเนินโครงการประปาหมู่บ้านงบประมาณ 500,000 บาท โครงการตู้น้ำดื่มและตู้เติมเงินหยอดเหรียญ งบประมาณ 200,000 บาท โครงการขยายเขตบริการประปากองทุนหมู่บ้านงบประมาณ 300,000 บาท และโครงการงานบริการชุมชนให้เช่างบประมาณ 200,000 บาท โดยสมาชิกได้รับความซ่อยเหลือ และประชาชนในชุมชนมีสุขภาพอนามัย มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ